ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันกับยายเหมียวค่ะยายเหมียวพาเพลินนะคะมื้อนี้อ่าสิพาพี่น้องมาพ้อกับน้องๆค่ะ น้องๆ ค่ะในน้องๆเพิ่นย่างผ่านไปเพิ่นมาจากไสบ่ฮู้เนาะค่ะ มาจากไสบ่ฮู้อ่า your name ฮะ your name
Mwambie jina lako. Sami.
ฮะ
Samia.
ซามิล่ะอ่ามุสลิมซามิลามุสลิมไร
Yes. Yes.
อ่าเป็นซามูลาซื้อซามูลาเป็นมุสลิมและอีกคนหนึ่ง
Saidi.
ไซดี also มุสลิมนะคะ
Sharifa.
ชาลีฟาชาลีฟา
Yes.
อัสสลามอะลัยกุม
Salam.
อ่าสามคนนี่เป็นมุสลิมเขาจะย่างผ่านไปข้างย่างผ่านไปไปโน่นค่ะ พอดีมาเอ้ย พอดีมาพ้อเพิ่นนะคะพ้อเพิ่นก็เลยอ่าสงสารเพิ่นก็เลยเอิ้นเพิ่นมานั่งนำเอิ้นเพิ่นมานั่งนำก็สิอ่าพี่น้องคะเดี๋ยวเด้อค่ะอยากอยากถ่ายรูปกับเพิ่น See Hello. Say
Hello.
hello Thailand. You say hello Thailand.
Hello, Thailand.
อ่า hello Thailand.
Hello, Thailand. Hello, Thailand.
อ่าโอเคพี่น้องเห็นบ่ค่ะ เห็นเนาะเป็นตาสงสารค่ะน้อยๆแน่ๆเป็นแขกนะคะ เป็นมุสลิมค่ะหนาหักค่ะหนาหักอันนี้ผู้ชายอันนี้แม่หญิงนะคะ เพราะว่าผมเพิ่นสิคือกันนะคะ อันนี้ก็พี่สาวค่ะ อันนี้พี่สาวเพิ่นนะคะเนาะค่ะค่ะแต่เห็นเพิ่นสงสารเพิ่นเห็นเพิ่นสงสารเพิ่นเนาะก็เลยให้เงินเพิ่นไปให้เงินเพิ่นไปแบ่งกัน ให้ไปแบ่งกันเด้อ you share together เอาไปแบ่งกันเด้อแบ่งกันเพื่อขนมอ่ะโอเค
Yes.
Thank you.
Thank you.
Asante. โอเค มามามาพอดี
Twendekeni, twendeni huko.
มามา อ่าเพิ่นไปแล้ว มามา come กล้วย come inside. มามามาขายของพอดีค่ะ You can come inside mama. โอ้หม้อดาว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 พอพอคนขายของพอดีค่ะ พี่น้องค่ะ ขายของพอดีค่ะมันก็อันนี้กล้วย อันนี้อ้อย How much? What is that? แม่ค้าขายของค่ะ เป็นแม่ค้าขายของนะคะเนาะเดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อน แม่ค้าขายของ มาขายหอดหน้าบ้านนะคะ ขายหอดบ้านบอกว่าเพิ่นเอาหยังมาขายกล้วยอ้อย orange เจ้าปะ how much?
Mia mbili, two hundred.
Two hundred อันนี้สองสองร้อยสองร้อยอยู่นี่ก็สองบาทสามบาทค่ะอันน่ะคอคอคอ new for me new New her name lady new in the back the fat one fat lady in the back call her here ค่ะ พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ อันนี้ก็สิอุดหนุนเพิ่นค่ะสิอุดหนุนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ What is the
Orange.
orange เป็นกสิอันนี้กล้วย อันนี้อ้อย How much? What is that? แม่ค้าขายของค่ะ เป็นแม่ค้าขายของนะคะเนาะ เดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อน แม่ค้าขายของ มาขายหอดหนาบ้านนะคะ ขายหอดบ้านเบิ่งว่าเพิ่นเอาหยังมาขายกล้วย อ้อย orange จักปะ
Mia
how much?
mia mbili two hundred.
Two hundred อันนี้สองสองร้อยสองร้อยอยู่นี่ก็สองบาทสามบาทค่ะอันน่ะ call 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 new for me new new her name lady new in the back the fat one fat lady in the back call her here ค่ะ พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ อันนี้ก็สิอุดหนุนเพิ่นค่ะสิอุดหนุนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ What is the
Orange.
orange เป็นก็สิซื้อส้มส้มลูกละสองร้อยอ่ะซื้อส้มซื้อส้มซอยเพิ่นเนาะค่ะเนาะซื้อส้มซอยมามาเออส้มหนึ่งสองสามสี่พันหนึ่งอันนี้เท่าไหร่ How much? อันนี้อะโวคาโดค่ะ This one is two hundred.
Yeah.
This one
Mia saba.
อ้าวพวกคุยกันหัวเรื่องบ่มามาจักบาท
Seven hundred.
Seven hundred
Yeah.
อ่า seven hundred
Yeah.
Seven hundred อันนี้ก็ฮะ this one อันนี้อ้อย
Mia tano.
ฮะจักบาท
Five hundred.
Five hundred
Yeah.
อ้อย five hundred อ้อย five hundred อ้อยเอาสองอันซอยเพิ่นนะคะเอาสองอันซอยเพิ่นส้มแล้วก็ อัน อันนี้อีหยังนี่ อันนี้มัน มันจักว่ากินจังไดเนาะค่ะจักว่ากินจังไดโอ้ย มันบ่สุกอ่ะ
Cassava.
What is that in the packet?
This one.
อืม In packet what you have? What you have?
Nothing.
<laughs> No โอเคค่ะ อ๋อ ขาย orange พี่น้องเอ้ยเป็นขาย orange อุดหนุนเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะอุดหนุนเพิ่นไป You take picture for me. You take. อ่ะโอเค you stand there. อ๋อ you done. โอเคอย่าอย่าได้ได้ค่ะพี่น้องพี่น้องกลับมาพ่ออันนี้แม่ค้าเนาะค่ะพ่อแม่ค้าพ่อแม่ค้านี่อันนี้มาอุดหนุนเพิ่นค่ะมาอุดหนุนเพิ่นเนาะค่ะโอ้ยเห็นขยะเนาะพี่น้องเลยเทินเทินค่ะอันก็มาอุดหนุนเพิ่นอุดหนุนแม่ค้าเนาะค่ะซื้อซอยเพิ่นอันนี้ก็เป็นคนท่านเจเนี่ยเป็นแม่ค้าพี่น้องค่ะเป็นแม่ค้านั่งเป็นแม่ค้าเพิ่นมาเท่าใดก็มาอุดหนุนเพิ่นบัดนั้นเด้อค่ะนะตอนนี้ก็สิซื้ออันเอ่ออ้อย ซื้ออ้อยสองอันแล้วก็อะโวคาโดอะโวคาโดนะคะพี่น้องคะแล้วก็สิซื้อส้มซื้อส้มซซื้อซอยเพิ่นบ่แพงดอกค่ะพี่น้องคะแต่ว่าอันซอยซอยเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะค่ะ อย่าเพิ่นก็ไปนะคะพี่น้องพอเสร็จเรียบร้อยเพิ่นก็จะออกไปขายต่อเพิ่นก็จะออกไปขายต่อสงสารเพิ่นเบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพุ่นของอยู่บนหัวเพิ่นได้อค่ะ สงสารเพิ่นเนาะเพิ่นไปขายจ่อยไหมค่ะ bye bye นะจ้า
Okay, thank you.
bye bye thank you asante ค่ะพ้อกันคลิปใหม่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ